คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงต้นตำรับหุ่นกระบอกน้ำก็คงจะไม่พ้นเพื่อนบ้านใน Asean อย่างเวียดนามนะครับที่ตอนนี้หลงเหลืออยู่ไม่กี่คณะตามเมืองใหญ่ๆนะครับศิลปะแขนงนี้ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษสร้างสรรค์ผลงานถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นอยู่การเกษตรจนขึ้นชื่อว่าถ้าไปเวียดนามไม่ได้ไปชมหุ่นกระบอกน้ำก็แสดงว่ายังมาไม่ถึงนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นต้นตำรับที่มีชื่อเสียงระดับโลกและแสดงได้อย่างน่าประทับใจติดตามจากรายงานของคุณมณีนาถอ่อนพนาจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ
การแสดงเรื่องราวของมังกร หลากลองกวน และนางฟ้าเออเกอเป็นตำนานที่เชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของคนเวียดนาม ด้วยลีลาหุ่นที่เคลื่อนไหวตามธรรมชาติ และดนตรีที่เร้าใจ ทำให้การแสดงหุ่นกระบอกน้ำดูสนุกสนานและชวนให้น่าติดตาม
ต้นตำรับหุ่นกระบอกน้ำแห่งเดียวในโลกนะคะคงจะเป็นที่ไหนไม่ได้ถ้าไม่ใช่ที่เวียดนามนะคะที่ปัจจุบันค่ะมีการปรับรูปแบบการแสดงให้น่าสนใจมากขึ้นนะคะทั้งการใช้เทคนิคแสงสีเสียงเข้ามาในการแสดงด้วยนะคะซึ่งเรื่องราวการแสดงส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นการแสดงถึงตำนานของเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวเวียดนามนะคะรวมไปถึงการเล่าถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมแบบเกษตรกรรมและวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาคของชาวเวียดนามค่ะ
การแสดงในแต่ละชุดนะคะยังสะท้อนพิธีกรรมและความเชื่อในท้องถิ่นแต่ละภูมิภาค การควบคุมสัตว์ตามวิถีแบบเกษตร หรือแม้แต่อาชีพพื้นบ้านของชาวเวียดนาม ที่ผสมผสานระหว่างการทำนาข้าวและการทำประมง ส่วนนี้เป็นการแสดงชุดรำแคนทางตอนเหนือของเวียดนาม ที่ถ่ายทอดพร้อมกับความรู้สึกของมนุษย์ ในการเกี้ยวพาราสีระหว่างหนุ่มสาวในงานเทศกาลต่างๆ เพราะสภาพอากาศมีฝนตกชุกเกือบทั้งปีนะคะ ดังนั้นชาวเวียดนามมักจะพกร่มติดตัวตลอด ซึ่งก็ถือว่าร่มนั้นเป็นของใช้จำเป็นที่ซึมซับในชีวิตประจำวัน และวัฒนธรรมชาวเวียดนามของแต่ละชนเผ่าค่ะ หุ่นกระบอกน้ำยังเป็นอีกจุดที่เรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะคะ หลายคนเดินทางมาที่ฮานอย ส่วนหนึ่งก็อยากจะเห็นศิลปะที่ขึ้นชื่อของชาวเวียดนามด้วยค่ะ
The singers were really good, and uh, I thought
พวกเขาแสดงได้ตื่นเต้นเร้าใจ การเคลื่อนไหวและดนตรีสัมพันธ์กัน มันดูเป็นการแสดงที่ท้าทาย ซึ่งพวกเขาค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีทีเดียว
Particularly the start with the dragon and the
ดูแล้วมันสดใสดีครับ ประกอบกับใช้ดนตรีเข้ากับการแสดง เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ว่าการเคลื่อนไหวของหุ่นพวกเขาทำออกมาได้อย่างไรอ่ะที่ให้มันเคลื่อนไหวได้ทุกส่วนแบบนี้
หุ่นกระบอกน้ำหนึ่งตัวนะคะจะมีนักเชิดหุ่นหนึ่งคนซึ่งกลไกการทำงานของหุ่นทำจากเส้นเอ็นและใช้มือบังคับเท่านั้นไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ การถ่ายทำเบื้องหลังโรงละครค่อนข้างที่จะเคร่งครัดมากนะคะเพราะพวกเขาจะระวังเรื่องลิขสิทธิ์ซึ่งกว่าเราจะขอสัมภาษณ์นักเชิดหุ่นได้ต้องขอความร่วมมือเป็นพิเศษ และเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณทวีนักเชิดหุ่นกระบอกน้ำมา เจ็ดถึงแปด ปีค่ะ
Nó rất là quan trọng. Và cái nghề múa rối này ấy.
เธอบอกว่าแม้ต้องยืนเชิดหุ่นในน้ำวันละหลายรอบนานหลายชั่วโมงแต่เธอก็มีใจรักนะคะเพราะอยากจะสืบสานศิลปะแขนงนี้ต่อไปในฐานะของคนรุ่นใหม่ ซึ่งกว่าจะเชิดหุ่นได้ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก และขณะทำการแสดงต้องมีจิตวิญญาณของหุ่นแต่ละตัวเพื่อเชิดหุ่นให้เคลื่อนไหวตามบทบาทอย่างสมจริงค่ะ การแสดงหุ่นกระบอกน้ำปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่คณะในเวียดนามนะคะโดยคณะที่แสดงในโรงละครทางลองอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวฮานอยที่คัดสรรศิลปินยอดเยี่ยมร่วมกันออกแบบและสร้างสรรค์ การแสดงแต่ละชุดค่ะจะปลูกฝังการรวมจิตใจของคนในชาติให้ฮึกเหิมสามัคคีเพื่อความรุ่งเรืองของชาติบ้านเมืองและเกิดความภูมิใจในชนชาติเวียดนาม มณีนาถอ่อนพนาไทย พี บี เอส รายงาน